เฮ้โอ้ยเบรกสามโอ้สองเบรกที่ผ่านมานี่มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะ
มันยัง
อะไรฮะ
มันไม่ happy อ่ะ
ทำไมอ่ะ
ทำหักอีกแล้ว
โอ้ยตายแล้ว
ทำหักตลอดเลยแล้วดูดิตรงเนี้ยมัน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 บุ่มเป็นรูโบเข้าเข้าไปเลยอ่ะ
อ๋อหักแค่นี้ ไม่มีปัญหาเราซ่อมด้วยกาวได้พี่เอาเครื่องมือมาแล้วใช่
กาวเหรอ ก็ตอนแรกก็ว่าเอากาวมาแล้วก็แบบว่ากะว่าจะจะ
นี่ ในเครื่องมือพี่มีหมดทุก
ทาทา
อย่างเลย
ทา
แล้ว
กาวทาเอาอย่างนี้ทาไม่ได้เหรอ
เออ น้องขา
อย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้เราเข้าใจเราเข้าใจมันอาจจะแบบแข็งไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับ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 
เอาอันนี้แทนได้ไหม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเดี๋ยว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 ค่ะเดี๋ยวค่ะคุณน้องคุณน้องเพิ่งตื่นใช่ไหมคุณน้องเลยจะไปแปรงฟันเลยค่ะหรือหรือเพิ่งทานข้าวมาเยี่ย
ฮะ
ไม่ช่วยมันจะบอกว่าไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ของพวกนี้ไม่ได้
อ้าว
กาวนี่ไม่เฉพาะทางมันต้องเป็นกาวเฉพาะทาง
มันก็อุดอุดไป เนี่ยแล้วพอบีบไปพอมันแห้งมันก็แข็งเหมือนกันแหละดูดิเตรียมมาสีเดียวกันเป๊ะเลยอ่ะ
น้องๆน้องๆใครอย่าพิเรนนะเอากาวไปปลายแล้วก็รอให้มันแข็งอ่ะพี่
ไม่มีอ่ะ
โอ้ยจะบ้าเหรอโอ้โหนี่รอนายช่างดีกว่านายช่างแม็กเราเราอยู่เขาจะสอนเราว่าเออเราจะเราจะอุดกาวเนี่ยทำยังไงบ้าง
อ้าว อืม อ้าว นี่ก็รีบๆพาเข้าไปเลยสิ
อ่ะไป นายช่างแม็กครับขอหน่อยมาช่วยหน่อย
สวัสดีครับกลับมาพบกับนายช่างแม็กแห่งโรงงาน Hobby Dance Z แห่งนี้ครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้คงจะเห็นว่านายช่างแปลกตาไปนะครับไม่ใช่อะไรหรอกครับนายช่างเปลี่ยนรองเท้ามาใหม่ครับอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ขอโทษทีไม่ไม่สุภาพเออวันนี้นายช่างรู้สึกว่ามันร้อนเหลือเกินชุดหมีเนี่ยเลยขอธรรมะทำไมนิดนึง เออสำหรับปัญหาของน้องยูกิเนี่ยมันปัญหามันเกิดจากอุปกรณ์ที่น้องใช้นะครับ กาวของน้องยูกิที่ใช้เนี่ยมันเอาไว้สำหรับงานช่างฝีมือเอ่องานหัตถกรรมทั้งหลายแหล่อย่างเช่นเอ่อที่เราเรียนกันสมัยก่อนกพอสรนสปชนะฮะมันไม่ไม่สามารถใช้กับโมเดลได้นะครับวันนี้นายช่างก็เลยจะมาแนะนำตัวที่ใช้สำหรับโมเดลโดยเฉพาะ มันเรียกว่ากาวธรรมยาซีเมนต์เมนเมน อ่าคะแรงเราไม่ต้องเขย่าไม่ต้องทำอะไรมากเปิดฝามาดูดีๆอย่าให้หกนะครับเพราะว่าพวกนี้เนี่ยมันมีส่วนผสมของเรซินเนี่ยหกไปปุ๊บเนี่ยเช็ดไม่ได้เหมือนคราวก่อนนะครับ ให้เราทำทั้งสองด้านนะครับเพื่อให้กาวเนี่ยทำการละลายตัวเนื้อพลาสติกโอ้ กาวกลิ่นส้มเนี่ยมันหอมจริงๆนายช่างอยากจะดื่มแต่ดื่มไม่ได้นะครับอันตราย บีบให้ปิ้นอ่า เมื่อ ทำไมถึงต้องบีบให้ปิ้น เอ่อมันจะเป็นหลักฐานอย่างหนึ่งที่แสดงว่าเนื้อกาวเนี่ยได้มีการละลายตัวเนื้อพลาสติกแล้วปลิ้นออกมานะครับพร้อมกับตัวเนื้อกาวด้วย มันจะปลิ้นออกมาอย่างนี้ เมื่อแห้งแล้วเนี่ยก็จะหน้าตาจะเหมือนเมื่อกี้แหละครับแต่ว่ามันจะแข็งละมันจะไม่เหลวละ ตรงนี้นะฮะ สังเกตนะครับนายช่างจะใช้นิ้วขูดเอานะฮะมันจะไม่เหลวละ นี่นะครับเมื่อเราขัดเสร็จแล้วเนี่ยเราจะมาดูความแตกต่างของชิ้นงานกันชิ้นขวามือของนายช่างเนี่ยถ้าคนตาไม่บอดก็น่าจะรู้ว่าคือชิ้นที่ยังไม่ขัดนะครับ ชิ้นด้านซ้ายเนี่ยก็คือชิ้นที่ขัดแล้วจะเห็นได้ว่าเนื้อของพลาสติกเนี่ยเรียบเนียนไปด้วยกันหวังว่าน้องๆและน้องยูกิและเซนอโตะเออเราไม่เคยพูดถึงเซนอโตะเลยขอโทษด้วย ก็ หวังว่าทุกคนเนี่ยที่ได้รับความรู้จากนายช่างไปจะนำไปประยุกต์ใช้กับโมเดลของตัวเองได้นะครับหรือถ้ายังไม่จุใจจริงๆเนี่ยสามารถหาอ่าน เทคนิคของนายช่างได้จากที่เป็นเทคนิคในหนังสือ Hobby Max ซึ่งแจกฟรีตามร้านหนังสือชั้นนำและร้านโมเดลชั้นนำทั่วไปสำหรับวันนี้นายช่างขอกล่าวราตรีสวัสดิ์ก่อนสวัสดีครับ อ๋อใช่ลืมไปขอขอบคุณเครื่องแต่งกายนะครับและสถานที่นะครับจากร้าน Toy Station นะครับตกใจสิอันไหนของ Toy Station อ่านี่เหลืออันนี้เอ่ย